ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้แกนสิมาเฮ็ดอ่าน้ำยาขนมเส้นเนาะค่ะเนาะ เป็นน้ำยาผสมอ่ากะทิกับปลาร้าเด้อค่ะเด้อ อ่าส่วนผสมมีหยังแหน่เรามาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ อ่าปลานิลเนาะค่ะปลานิล แล้วก็อ่ากะทิ อ่า กระเทียมนะคะกระเทียมแล้วก็ อ่าข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะค่ะหอมแดงเนาะค่ะพริก อ่าแห้งพริกแห้งแล้วก็พริกแกงอ่าเผ็ดกระชายนะคะแล้วก็ อ่าพริกสดเนาะ ขาดบ่ได้คือปลาร้านะคะปลาร้าเนาะปลาร้าบ้านเฮานะคะ ปลาร้าบ้านเฮาแล้วก็ต้นหอมนะคะ อ่าก้อนเลือดเนาะแล้วก็อ่าลูกชิ้นปลาเด้อค่ะเด้อ ลูกชิ้นปลา อ่าขาดบ่ได้เลยก็คือตีนไก่นะคะเนาะตีนไก่แกนได้ต้มไว้แล้วเด้อค่ะเด้อ อ่า เรามาเบิ่งวิธีทำกันเลยเด้อค่ะเด้อ ขั้นตอนอ่ามาเบิ่งขั้นตอนการทำนะคะเนาะเราตั้งหม้อให้เดือดนะคะตั้งหม้อให้เดือดเนาะ พอตั้งน้ำให้เดือดแล้วเราก็เอาปลาลงเลยนะคะปลาลง ปลาลง เอากระชายกระชายกับตะไคร้นะคะเนาะกระชายกับตะไคร้นะคะ อืม ข่า นะคะ หอมแดง ใส่ไปเลยเลยค่ะใส่ไปเลย กระเทียม อันนี้ในส่วนของเครื่องแกงนะคะเครื่องแกงเราก็เอาต้องเอาเนื้อปลาไปต้มก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ใบมะกรูดนะคะจงไว้ส่วนหนึ่งนะคะใบมะกรูดเอาไปทะร้อยหน้า แล้วก็พริกแห้งนะคะเนาะ พริกแห้งใส่ไปเลยค่ะ มักเผ็ดก็ใส่หลายๆอ่ากินเผ็ดบ่ได้ก็ลดพริกลงนะคะเด้อ อ่า แล้วเรามารอตอนอ่าปลาสุกเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนนี้แกนลืมค่ะอ่าเอาใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยเด้อค่ะต้มพร้อมปลาเลยนะคะ อ่าใส่ไปเลยเนาะใส่กะประมาณเอานะคะใส่ไปเลยนะคะ กะเบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวมันเค็มนะคะ อืมเรามาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่าปลามันสุกได้ที่ยังเนาะค่ะเนาะ โอ้เดือดปุดๆๆๆเลยค่ะ อ่า ส่ำนี้ก็หอมเป็นตาแซ่บแล้วนะคะเรามาเบิ่งอ่าวิธีอ่าการทำอ่าพริกแกงเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนนี้เรามาแกะเนื้อปลานะคะเนาะแกะเนื้อปลาที่ว่าเราต้มไว้แล้วนะคะ อ่า ใส่โถปั่นเนาะค่ะเนาะแกนบ่ได้โขลกบ่ได้ตำเอาเด้อค่ะ แกนใส่ปั่นเอาเนาะ แกะเนื้อปลา ใส่ อืมแกะเนื้อปลาใส่นะคะเนาะ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นอ่าพวกอันที่ว่าหอมกระเทียมอันกระชายแล้วก็พริกแห้งที่แกนต้มพร้อมกับปลาเด้อค่ะเด้ออ่าเราก็ อ่ากรองเอาน้ำน้ำปลาร้าที่เราต้มเนาะค่ะเนาะอ่ากรองแล้วก็พักไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะอ่าแล้วบัดทีนี้เราก็มาเลือกอ่าตรงนี้ หอม เอาใส่เอาใส่โถปั่นค่ะเนาะใส่โถปั่น อ่า มาเบิ่งตอนที่ว่าแกนอ่าแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเด้ออ่าแกนสิเอาพริกแกงอ่าเผ็ดนะคะเนาะมาผัด กับน้ำมันก่อนนะคะ ผัดกับน้ำมัน ให้หอมให้ให้ขึ้นสีอะค่ะ เพื่อน้ำยาของเราออกมาสิได้เป็นตาเป็นตากินนะคะ ผัดเครื่องแกงเผ็ดก่อนเนาะค่ะเนาะ อืมพอผัดเครื่องแกงได้ที่แล้วเราก็เอาอ่าตัวพริกแกงที่ว่าเราปั่น อ่าไว้แล้วค่ะมาลงมาผัดพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ อืมขั้นตอนนี้ก็ก็คือเอาอั่นเนื้อปลาที่ว่าอั่นเราอั่นปั่นไว้เนาะค่ะกับพวกเครื่องแกงที่ว่าเราต้มนะคะ ปั่นแล้วเราก็เอาลงมาผัดกับพริกแกงเผ็ดที่ว่าเราผัด เนาะค่ะเนาะ อ่าแล้วก็เหยาะกะทินะคะกะทิเนาะ เหยาะทีละนิดนะคะใส่ทีละน้อยนะคะเนาะอย่าฟ้าวเทลงเบิดทีเดียวนะคะค่อยๆผัดนะคะ ค่อยๆผัดขั้นตอนนี้ใส่ไฟกลางนะคะเด้อ ค่อยๆผัดนะคะ ถ้าว่าใส่ไฟแห้งอ่าตัวพริกแกงของเฮาเนี่ยก็สิไหม้นะคะเนาะ ค่อยๆผัดนะคะ อ่า เป็นหยังแกนคือมาผัดมันบ่คะอ่าเป็นหยังแกนคือบ่ปั่นแล้วเอาเครื่องแกงที่ว่าปั่นเทลงใส่น้ำที่ว่าอ่าแกนต้มน้ำปลาร้า ไว้เนาะ อ่า เคล็ดลับก็คือว่าอ่าน้ำยาขนมเส้นเฮาเนี่ยถ้าว่าเอาเครื่องแกงมาผัดนะคะ อ่าเครื่องแกงเอ่อน้ำยาของเฮาก็สิบ่เสียไวนะคะ เนาะแล้วก็ แซ่บพร้อมนะคะ ค่อยๆเหยาะไปเนาะค่ะเนาะค่อยๆเหยาะไป เหยาะไป ทีละหน่อยกะทิค่อยๆเหยาะค่อยๆผัด ใจเย็นๆนะคะขั้นตอนนี้คือใจเย็นๆนะคะเนาะ ค่อยๆผัดนะคะ ค่อยๆผัดให้ อ่าตัวพริกแกงมัน นั่นเนาะค่ะเนาะเข้าเนาะเนื้อกับอ่าตัวกะทิกับตัวพริกแกงเผ็ดนะคะ โอ้ส่ำนี้ก็น่ากินแล้วค่ะ อ่าเคล็ดลับของแกนนะคะเคล็ดลับของแกนก็คือคือเก่าแล้วค่ะ อ่าปรุงรสไปพร้อมเลยนะคะ อ่า อ่าเครื่องปรุงมีอย่างแน่เนาะก็มีน้ำอ่าเกลือนะคะเกลือเนาะ เกลือ น้ำตาลนะคะน้ำตาล อ่า ผงปรุงรสผงปรุงรสนะคะเนาะ อ่าแล้วก็ผงนัวนะคะ อ่า เหยาะกะทิจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ย่านหม้อไหม้นะคะย่านหม้อไหม้ ค่อยๆผัดไปนะคะค่อยๆผัดไปเนาะ ต้มไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ อ่ามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยเด้อค่ะเด้อ ขั้นตอนนี้เราก็เอาเครื่องแกงที่ว่าเราผัดเนาะค่ะเนาะผัด ผัดไว้ อ่าใส่ลงหม้อเลยเด้อค่ะเด้อตักใส่ลงหม้อเลย ตักใส่เลยค่ะเด้อ แค่นี้ก็น่ากินแล้วนะคะ คนจักหน่อยนะคะเนาะคนจักหน่อย อ่า อ่ากะทิที่ว่าอ่าเหลือนะคะเทลงเลยเด้อค่ะเด้อเทลงให้เบิดเลยค่ะ เทลงเลย คนจักหน่อยนะคะเนาะ อ่าเรามาใส่ส่วนผสมส่วนที่เหลือเนาะค่ะเนาะก็อ่ามีขาไก่ค่ะขาไก่ส่วนที่เหลือเนาะแล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็ก้อนเลือดอะค่ะก้อนเลือดเนาะอ่าขั้นตอนนี้ก็แกนก็สิใส่อ่า ขาไก่ไปก่อนนะคะเนาะเพราะว่าขาไก่เนี่ยเป็นแบบว่าที่ว่า อ่ามันสุกยากกว่าหมู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแกนบ่บ่ค่อยถนัด ใส่ขาไก่เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ตามด้วยลูกชิ้นเนาะค่ะเนาะลูกชิ้น ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้น อ่าแล้วก็ก้อนเลือดนะคะ ลูกชิ้นแล้วก็ก้อนเลือดเนาะค่ะเนาะ ก้อนเลือดลงไปเลยค่ะ อ่าพอแกนเอาพวกอ่า ขาไก่ก้อนเลือดแล้วก็ลูกชิ้นใส่เลยเด้อค่ะอ่าขั้นตอนต่อไปก็เป็นพริกนะคะเนาะพริกที่ว่าแกนเอา ไว้แต่แต่งหน้าหน้าเนาะค่ะเนาะ พริก อ่าใบมะกรูด ใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดที่ว่าแกนแบ่งไว้นะคะเนาะ ใบมะกรูด ใบมะกรูดแล้วก็กระชายจักหน่อยนะคะเนาะบุพอแตกนะคะ คนจักหน่อยค่ะ คนจักหน่อยนะคะ โอ้ตอนนี้ก็น่ากินแล้วนะคะ น่ากินแล้วเนาะค่ะเนาะน่ากินแล้ว คนจักหน่อยนะคะจักหน่อยอย่าคนแห้งนะคะเดี๋ยวก้อนเลือดจะแตกก้อนเลือดกับขาแกนต้มมาไว้แล้วเด้อค่ะเด้อ อ่ามาซิมรสกันเนาะค่ะเนาะตอนนี้ซิมเลยว่ามันรสชาติจั่งใดนะคะซิมมันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อืมแซ่บค่ะแซ่บยกโป้อีกแล้วค่ะแซ่บยกโป้เข้มข้นมากเลยนะคะ อ่าสูตรนี้อ่า อ่าลองไปเฮ็ดเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อเฮ็ดง่ายๆแต่ว่าอ่าก็หลายขั้นตอนจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อ่าขอบคุณพี่ๆอ่าทุกๆช่องนะคะที่เขามาให้กำลังใจอ่าช่องแกนชาแนลนะคะ อ่าขอบคุณอ่าสำหรับอ่ากำลังใจและคำติชมเนาะค่ะเนาะ แกนกะ อ่าสิอ่าเก็บคำอ่าติชมหรือคำแนะนำที่ว่าของพี่ๆอ่าที่เขามาส่งมาให้กำลังใจแกน อ่ามาพัฒนาคลิป อ่าทำคลิปต่อๆไปนะคะ อ่ามื้อนี้แกนก็ได้น้ำยาเนาะค่ะเนาะน้ำยาขนมเส้นนำเป็นน้ำยาผสมนะคะน้ำสอ่าผสมอ่ากะทิกับปลาร้าเนาะค่ะเนาะปลาร้าหรือว่าปลาแดกบ้านเฮานี่แหละเนาะค่ะเนาะแซ่บๆนัวๆนำกันนะคะ อ่าขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะขั้นตอนสุดท้ายก็คืออ่า โรยหน้าด้วย อ่า ใบหอมนะคะเนาะใบหอม ขั้นตอนสุดท้ายแล้วคนจักหน่อยนะคะ ให้ผักสลดเนาะค่ะเนาะ อ่า คนจักหน่อย ส่ำนี้ก็น่ากินแล้วนะคะ โอ้เดือดปุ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 ด ส่ำนี้ก็น่ากินแล้ว อ่า เสร็จแล้วก็อ่า ตักใส่ถ้วยเนาะค่ะเนาะตักใส่ถ้วยนะคะอู้ตาแซ่บค่ะตาแซ่บ อ่า เรามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามีเครื่องเคียงอิหยังแหน่นะคะ อ่าส้มผักเด้อค่ะส้มผัก อ่าบ่ได้คั้นเองนะคะอันนี้ส้มผักซื้อเด้อค่ะเด้อส้มผักซื้อ อ่าถั่วเนาะค่ะเนาะถั่วกะหล่ำเนาะค่ะเนาะ อ่า ใบสะระแหน่นะคะ อ่าต้นหอมเนาะแล้วก็ผักอีตู่ลาวเราเนาะค่ะเนาะแล้วก็ผักชีลาวเนาะค่ะเนาะ อ่าเรามาลองชิมเบิ่งเนาะค่ะเนาะลองชิมเบิ่งว่าสิแซ่บส่ำใดนะคะ เรามาลองชิมเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าสิแซ่บส่ำใดนะคะ อืม แซ่บค่ะแซ่บ แซ่บยกโป้เลยค่ะ แซ่บยกโป้เลยเนาะ อ่าแกล้มเนาะกับผักอันสะระแหน่นะคะ สะระแหน่ฮะ อีกจักคำนะคะ อืม แซ่บค่ะ ค่ะ แซ่บมากเลยค่ะแซ่บมากเลยนะนั่งกินนำกันนะคะเด้อ อ่าแกนก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ